วันนี้จะพาไปชม Penthouse ให้เช่านะครับ ห้องนี้เป็น private lift ด้วย เปิดขึ้นมาก็จะเป็นห้องของเราเลยนะครับ ห้องนี้กว้างมากครับ 135 ตารางเมตร เป็นห้องแบบหน้ากว้างนะครับ ตกแต่งสไตล์ loft ครับ ด้านบนเนี่ยเป็นทรงจั่วบ้านด้วย เพดานสูงมากครับ ทำชั้นลอยให้ด้วย ด้านบนเนี่ยทาง owner เขาออกแบบให้เป็นตัวออฟฟิศนะครับ ส่วนตรงครัวนะครับก็จะมีเคาน์เตอร์ครัว แล้วก็มีตัวบาร์โต๊ะกินข้าวเป็นงานไม้นะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่2นะครับ ห้องนอนเล็กกว้างเลยครับ มีเตียง 5 ฟุตให้ครับ แล้วก็จะมีเป็นตู้เสื้อผ้าให้นะครับ ส่วนด้านในนะครับ ถัดไปจะเป็นห้องน้ำ guest นะครับ ห้องน้ำ guest ในนี้ก็จะมี shower box ให้ด้วย กว้างและโอ่โถงมากๆ ส่วนด้านในสุดนะครับก็จะเป็น master bedroom ครับ master bedroom เพดานสูงมากนะครับ แล้วก็ตัวชั้นวางทีวีเนี่ยตกแต่งเป็นหินอ่อนด้วย ส่วนด้านในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะมีตัวอ่างอาบน้ำให้ด้วย แล้วก็จะเป็นแยกโซน shower เขาเปลี่ยนก๊อกเป็นทองเหลืองหมดเลยนะครับ ห้องนี้ค่าเช่าอยู่ที่ 62,000 อยู่ใกล้ BTS ทองหล่อนะครับผม